สวัสดีครับวันนี้อังคารที่ 14 นะครับ อันนี้จะมาดูหุ้น volume เข้านะครับ เวลาเราหาหุ้นเล่นเนี่ย เราไม่มีทาง ดูหุ้นได้ทั้งหมดเป็นพันๆตัวนะฮะผมว่าใครในพอร์ตใครมีสัก ช่วงเวลาหนึ่ง15 ตัว 20 ตัวก็ลำบากแล้ว ผมว่าเล่นกันก็ จริงๆไม่กี่ตัวเท่านั้นแหละครับ อันนี้จะเป็นหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นหุ้นปั่นหรือหุ้นที่มีข่าวนะครับ คุณดู TPS นะ อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะ3ตัวเนี่ย GENCO เคยเถ้าแก่น้อยรู้จักนะฮะ APP ก็ไม่รู้จัก TEAM นี่ยังพอแต่ TEAM ไม่เคยซื้อ TPS เนี่ย 2,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือคือ 24 เท่าอ่ะ วันหนึ่งมีแค่ 7 ล้าน วันนี้มา เท่าไหร่เนี่ย 164 โอ้ 15% นะครับ FVC อย่างเงี้ย 1,100 เถ้าแก่น้อยก็ 1,100 แต่เถ้าแก่น้อยนี่ เกิดไส้ยาวนะ GENCO เนี่ย 900 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็มาหาตรงเนี้ย สังเกตนะ เวลาขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ผมมี trick อย่างหนึ่ง คุณอาจจะตามได้เลยในวันถัดไป แต่ก็ระวังนะ ถ้าขึ้นมาเยอะๆเนี่ย หรือคุณจะรอย่อ สังเกตนะ มันจะมี pattern ของมันนะครับ timing เช่น บางตัวนะ จะเป็นอย่างนี้ วันนี้ volume มานะครับ อีก 4 วันนับไป 1 2 3 4 5 วันที่ 5 จะเล่นใหม่ คุณลองไปหาดูแล้วกัน มีหลายตัวที่เป็นอย่างเงี้ย บางตัวก็ 4 วัน 3 วัน เพราะว่ามันสังเกตไหมมันคือ volume 5 average 5 วัน ใช่ไหมครับความหมายมันคือ มันจะต้องทำให้เราอยู่นอกสายตาวันที่ 6 อ่ะ แล้วก็จะเล่นกันใหม่ นึกออกไหมครับ ถ้ามันยังอยู่ในนั้น ใน 5 วัน 1 2 3 4 5 วันที่ 5 มันก็ยังนับของวันแรกที่มี volume สูงด้วย มันก็เลยทำให้คำนวณลำบาก จะต้องใช้ volume สูงมากเพื่อจะมาดึงดูดคน นึกออกไหมครับ มันก็เลยส่วนใหญ่จะเว้นไป 5 วัน 1 2 3 วันนับวันนี้นะ เพื่อจะให้เคลียร์ไอ้นี่หายไปแล้วจะเริ่มใหม่ อย่างนั้นนะความหมายมันคืออย่างนั้นนะครับ แล้วเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะวันที่ 6 ก็จะเริ่มเล่นกันใหม่ แล้วจากนั้นน่ะก็จะขึ้นเป็น รุนแรง แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะขึ้นทุกตัวนะ บางทีมันก็จะเป็นการปล่อยของเนี่ย อันนี้เราจะดูแค่สัก ผมว่า 700 600 นี่ก็พอรับได้นะ อันนี้ดีคอนเราพูดไปแล้วนะ TEAM มีแค่ 6 ตัวนี้นะครับ TPS FVC นะ เนี่ยเล่นพวกนี้ คือเล่นพวกนี้นะครับ เราไม่ได้หวังรวยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าคุณจะซื้อหาหุ้น 5 เด้ง 10 เด้ง มันในนี้ไม่ได้นะ คุณหาแค่ เล่นไปเกาะเขาไปเป็นฉลามฉลามมาแล้ว 10% 20% แค่นั้นนะครับ มันไม่ได้ ยากมากนะครับเป็นตัวนี้ผมชอบนะ PSC กับ IVL เนี่ย IVL นี่ถือว่าเยอะนะ หุ้นตัวใหญ่ๆเนี่ย 400% PSC นี่ก็ถือว่า พื้นฐานเปลี่ยนไปเยอะนะ 400%นี่ก็ดีนะขึ้นมาทรงใช้ได้เลยดีเลยครับที่เหลือเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบ เดลต้าจริงก็สวยเนี่ยส่วนใหญ่ไหมที่ขึ้นมาในนี้ครับจะเป็นตัวเล็กๆหมดเลย เพราะมันดึง volume ได้เยอะครับ เดี๋ยวคุณไปดู K-Bank เนี่ยสมมติวันนี้ SCB ขึ้นมา ก็เขาไม่ติดอันดับหนึ่งนะขนาดเขาเป็น 20,000 ล้านเป็นหมื่นๆล้านเพราะตัวเขาเองอ่ะ เขาก็เทรดอยู่ที่วัน 1,000 2,000 ล้านอยู่แล้วอ่ะจะขึ้นมาสัก 20,000 ล้านมันก็แค่10 เท่ามันไม่ได้มีนัยสำคัญนึกออกไหมครับ แต่คุณพวกนี้คือมัน volume ไม่มีเลยอยู่ดีมันมาเนี่ยอย่าง IVL 12 ล้านวันนี้มาเนี่ย4 เท่าประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคถือว่าเยอะนะสมมติตัวใหญ่โอเคมาดู pattern ละกัน TSPC TP TPS ทำอะไร ไม่รู้เกี่ยวกับสื่อสารหรือว่าอันนี้ไม่ทราบนะ จริงเวลาเล่นนะครับเราไม่ต้องสนใจนะครับ ทางเทคนิคเราไม่สนใจว่าเขาจะกำไรเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่เราดู volume กับ pattern เป็นสำคัญนะเนี่ยวันเนี้ย week มา โอ้ดูคุณดูนะครับ มหัศจรรย์มากนะดูตั้งแต่ปี 20 เนี่ย มีแท่งเดียวนะครับแล้วเขาเพิ่งเข้านี่ อ๋อโอ้ยเพิ่งเข้านะครับเนี่ยพฤศจิกา19 ปีหนึ่งเต็มๆนะครับ เนี่ยเราสังเกตไหมตั้งแต่เข้ามาวันแรกเนี่ย IPO ไม่มี volume ไหนใน week นะ1 week นะครับเท่ากับวันแท่งนี้มาก่อนตอนเนี้ยแซงมาแล้วนะครับ อย่างนี้มันน่าสนใจนะตอนนี้มันกำลังทำ all time high นะ ถามว่าall time high อ่ะ จริงทรง week ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยมันเบรกตรงนี้ไปแล้วนะครับ3 บาท ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นหุ้นเก่าอะไรเงี้ยไม่น่าสนใจอย่างเงี้ยไม่แน่นะวันนี้ขึ้นไปถึงโอ้ หายไป 8% หลายเปอร์เซ็นต์เลยนะ 4-5% ผมว่ารอมันย่อหรือไม่แน่พรุ่งนี้คืออย่างนี้หลักการเป็นอย่างนี้นะครับ คุณดูนะวันนี้ คือตรงนี้มันไม่เคยเกิดมาก่อนใช่ไหมวันนี้มันเอาทำหายคนเลยกระโดดเข้าไปถ้าพรุ่งนี้มันทำอีกนะ ผมว่านะมันน่าสนใจนึกว่ากระโดดเข้าไปใส่แต่อย่าไปซื้อปริมาณเยอะนะ แล้วตรงข้างบนมันไม่มี volume นึกออกไหมครับ volume profile จะหายแล้วไอ้แท่งที่เห็นอยู่เนี่ยมันเกิดจากวันนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะกันอย่างนี้นะครับณวันเมื่อวานอ่ะณ week ก่อนเนี่ยตรงนี้ไม่มี เอาไม่หายนะโอเคไม่เป็นไร บางทีมันต้องตรงนั้นไอ้ตรงนี้จะต้องหายไปหรือเราไปกำหนดวันก็ได้คืออย่างเงี้ยตรงนี้มันไม่มีนะครับ ถ้าพรุ่งนี้นะ อันนี้ทางเพียวๆนะผมว่าจะมีคนพร้อมกระโดดใส่เพราะว่าเวลาซื้อหุ้นเนี่ยถ้าคนเล่นทางเทคนิคหรือคนเล่นชอบเก็งกำไรเขาจะซื้อตอนที่มันทำ all time high แล้วมันจะวิ่งไปเรื่อยๆคุณดู EA เลยครับ ใช่ป่ะ EA all time high แล้วมันลงที่ไหนไม่ลงอ่ะลงอยู่แค่วันเดียวแล้วขึ้นไปต่ออย่างนั้นน่ะหุ้นตัวใหญ่ๆครับแสดงว่ามันพื้นฐานมันเปลี่ยนมาแล้วแหละมีอะไรเข้ามา support อย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับมันคงมีอะไรสักอย่างนะครับ โอ้วันนี้มัน268กระโดดตุ้ม มันไม่ได้กระโดดนะก็ขึ้นธรรมดาเนี่ยถามว่าถือว่าสวยไหมสวยมากเพียงแต่ถ้าย่อหน่อยก็ดีนะแต่ถ้าจะไม่ย่อก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันอยู่ในกรณีที่ all time high มันไม่ใช่ว่ามันมีสูงสูงอยู่ตรงเนี้ยมันจะต้องย่อนะครับตอนเนี้ยเพราะตอนนี้คนทุกคนโลภผมเข้าใจเลยว่า เขาต้องการซื้อเพื่อจะไปขายที่ all time high อีกไปเรื่อยๆนึกออกไหมครับ อันนี้ก็ จริงๆก็ถ้าดูอย่างนี้เล่นได้นะ 2,000 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาที่ volume นะครับ เพียงแต่ว่าถามว่าจบตรงไหนอันนี้ไม่รู้นะจริงๆพูดจริงๆไอ้พวก all time high เราก็ซื้อไปแล้วปล่อยมันไปเรื่อยๆไหลไป จนกว่ามันย้อนกลับมาแล้ว เราก็โอเคเราก็โซไปขายไป FVC อย่างเงี้ยตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะ FVC 1,200 1,100 1,200นะครับ คุณดูนะครับ ไอ้ที่ก็เอาอีกเหมือนกันอีกแล้วนะเดี๋ยวผมขอดูปี๊บแป๊บหนึ่งอ๋อมันไม่ใช่ โอ้3 บาทเฮ้ยแต่อะไรเห็นอะไรไหมครับที่ย่อมาเนี่ยตรงเนี้ย โอ้ผมว่า มันจะมีติ่งตรงนี้อีกทีนึงนะ บาท9ประมาณ2 บาท แล้วผมให้ดูมันแล้วกัน คุณจะชัด สังเกตไหมครับคราวที่แล้วที่มันลากขึ้นมาตั้งแต่ปี13แล้วก็ไปนู่นแล้วมันลงมาเนี่ย อ้าวอ๋อพอโผล่มาแล้วมี volume นะครับแต่ตรงนี้จะไม่มีนะเห็นไหม1.50 บาทตรงนี้จะโล่งมาก 1.54 บาทอย่างเงี้ยเอ้ยไม่แน่นะพรุ่งนี้มันอาจจะวิ่งไปเจอ1.54 บาทนะครับคอยดูนะครับ เพราะว่า volume มันน้อยแต่บางทีถือว่ามันไม่ได้ all time high นะมันเป็น high ของรอบแค่นั้นเองประมาณบาท54ตรงเนี้ยก็จะไม่มี ถ้าเป็น week อ่ะไม่ใช่นะครับ week มัน ตรงนี้มันจะหายไปเลยนะมันต้องย่อมาให้ไกลมากเนี่ยตรงนี้เนี่ยจริงๆเราไม่ต้องเอาขนาดนั้นก็ได้นะ week มันก็เป็น default ของมันประมาณเนี้ยที่เห็นอยู่แค่หน้าจอนี้ก็พอ เนี่ยไม่มีนะครับ ก็ถ้า week มันจะหายไป2 บาทอันนี้ผมว่านะทรงก็ใช้ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่า จะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยแต่มันสังเกตไม่เกิดอะไรมันเกิด divergence divergence ใน week ไม่ก็อันนี้ไม่ค่อยสวย แต่ถ้าให้ weight เอาระหว่าง divergence ใน week กับกำลังจะ break high แล้วไม่มีรูปโปรไฟล์ผมชอบตัวหลังมากกว่านะ คือคุณเล่น day trade นะคุณไม่ได้หวังรวยหรอกไม่ได้คิดหรอกว่าจะ3 บาท 4 บาทไม่ใช่เนี่ยเราเล่นเพื่อกินส่วนต่างประมาณหนึ่งเท่านั้นเอง ลองดูนะครับ volume ก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องไปสนใจมันทำอะไรนะครับผมว่าไม่รู้นะแต่ตัวนี้ผมรู้นะเถ้าแก่น้อย เมื่อเช้าผมก็มองอยู่นะ ผมดูรอมันจบวันมันจะยังไงโอ้ออกมาอย่างนี้อะไรเนี่ย แต่ทรงมันก็ไม่ได้แย่เลยนะครับคุณดูนะลงมายาวนาน สังเกตไหม volume profile ถ้าคุณตั้งแต่2 ปีเนี่ยตรงเนี้ย ก็ตรงนี้ก็น้อยนะน้อยก็ถือว่า บางแล้วกันไม่ถือว่าน้อยเนี่ยลงไปผมว่าอาจจะไปเจอ9.15 บาทถ้าทำได้นะ พอดีเป๊ะเลยกับ low เก่าของเขาเนี่ย volume profile หายไปประมาณ9บาท10 15 ตังค์ประมาณนี้นะอันนี้ตีผิดไปนิดนึง ประมาณเนี้ย9บาท10 15ตังค์เนี่ยถ้าทะลุไปได้แต่ตอนนี้ week ยังโอเคอยู่นะเพราะมันจะมี4วันแต่ day ไม่ดี มี3วันนะครับ day ขึ้นไปทำอย่างนี้แล้วคุณลงมานี่มันเสียชื่อนะ แต่ก็ RSI ยังมีช่องว่างให้เล่น ผม ไม่ค่อย ไม่รู้เกี่ยวกับตัวนี้มากนะเพราะว่าผมเล่นตอนนั้นมันราคามันไม่ใช่ราคาเนี้ยนะ แล้วก็หายไปเลยนะครับ ถามว่าเอายังไงจริงก็น่าสนใจนะเพราะว่ามันยังขึ้นไม่เยอะเดี๋ยวรอดู120นาทีเลยครับ ยังขึ้นไปชนแค่นี้จริงๆไม่น่าละลงโหลงมาเท่าไหร่เนี่ย ชนข้างบน8บาทลงมา8บาท20ลงมา7บาทโหลงมาเยอะเลยนะ เยอะมากนะครับ ถามว่ารอพักฐานอันนี้เจอกันจริงๆพรุ่งนี้อาจจะพักเสร็จนะผมว่าแท่งแรกแท่ง2เนี่ยบ่ายๆเนี่ยไม่แน่นะผมว่า อย่าให้หลุดไอ้ใส่ใน120อย่าให้หลุดตรงนี้นะครับ50แค่นี้เองเราไม่ได้ขออะไรนะขออย่าให้หลุด แล้วพรุ่งนี้ต้องยืนให้ได้775นะครับเพื่อจะเข้าไปอีก channel หนึ่งนะครับ815ชนพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมเนี่ยดูคุณดูนะครับ ไฮเดิมเนี่ยวันเนี่ยชนเป๊ะลงปุ๊บเลย มันอาจจะเป็นการชนเพื่อทดสอบอะไรบางอย่างนะผมอันนี้ผม แต่ทางที่ดีจริงๆเนี่ยตั้งแต่วันนี้มันไม่ควรมาเกิดไส้ยาวอย่างนี้แล้วแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าจะเล่นผมว่ามันก็ยังมีพื้นฐานกำไรให้ไหร่ผมไม่รู้นะตัวนี้ตั้งแต่ก่อนมันกำไรเยอะไม่ใช่หรอหลายร้อยล้านตอนนี้อาจจะ drop ลงไป ต้องให้ได้ เท่าไหร่นะเมื่อกี้พูดลืมแล้ว775นะครับเพื่อจะขึ้นไป8 กว่า815 820นะพวกนี้ก็เอาดูไว้แล้วกัน volume มานะครับ สังเกตพรุ่งนี้เขาอาจจะหายไปอีกสัก 4-5 วันนะแล้วก็จะมาใหม่ เป็นอย่างเงี้ยครับอา GENCO เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือน BWG น่าจะใช่ใช่ไหมครับ ในตรงนี้มันก็ดีนะ เนี่ยโหมา ส่งสู้ WG ไม่ได้ WG ไป ไม่ใช่ New High ใช่ไหมแต่มันเพื่อเป็น High High ในรอบนี้ ใน week เนี่ยโอ้ เพิ่งกลับตัวมาได้แท่งนี้เท่านั้นเองนะครับแล้วรายวันเนี่ยก็จะมีแนวต้านมันต่างกับ BWG เยอะเลยนะนี่เตียนแนวต้านค่อยน้อยลงเรื่อยๆเพราะมันกำลังทำ high ใหม่ high ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ใช่ all time high นะ อันนี้มันก็ประมาณ8บาท105 106เอาให้ผ่านก่อนนะครับ ผมว่า มันดีตรง volume เนี่ยแต่สังเกตไหม volume เข้ามาวันสองวันก็หายอย่างเงี้ย มันเชื่อค่อนข้างยากนะครับว่าเขาจะเล่นกันต่อขนาดดูวันนี้นะครับ volume มาดีเลยเมื่อ วันที่เท่าไหร่เนี่ยพฤศจิกาก็มาอีกนางวันหนึ่งทุบทิ้งเลยจบ ก็อันนี้เราก็เก็บไว้ในดูใน watch list แล้วกันว่าเอ้ยตัวนี้ไม่น่าสนใจแล้วกันว่าก็ไม่ได้น่าเกลียด ดู APP คือทำอะไรเนี่ย เอาหุ้นเพิ่งเข้าอีกแล้วครับเฮ้ยทำไมมันวันนี้หลายตัวเลยมันเป็นอย่างนี้นะ คุณดูนะครับเพิ่งเข้าอย่างนี้3 บาทสูงสุดตอนนี้มาทรงมันดีนะแต่เพียงแต่ว่า ไส้ยาวอีกแล้ว จริงๆมันทำหาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่แท่งนี้เลยครับเนี่ยเจ้าอย่างเงี้ยนะครับไม่จริงเราไม่ค่อยชอบนะสังเกตไหมวันที่15พฤศจิกาทำไฮแล้วก็ร่วงลงมาใหม่จริงๆมันถ้าดีๆนะมันต้องไปเลยแหละ แล้วปีเหมือนกับว่า คุณเอาทำไฮแล้วคุณก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆไม่ใช่คุณจะถอยย้อนกลับมาทำไมย้อนไม่มันไม่ควรจะย้อนนึกออกไหมครับเหมือนคุณนั่งสไลเดอร์สไลด์ลงมาแล้วอะแต่คุณไปหยุดกลางทางแล้วคุณจะขึ้นย้อนกลับมาใหม่ คือ มันเสียลมณ์นะเนี่ยเห็นไหมแท่งเนี่ยทำเอาทำหาแล้วก็ไป ถ้าอย่างนี้ ยังไงแล้วทรงเนี่ยไส้ยาวเงี้ยเราก็ไม่ชอบนะ ก็รอดูเรื่องตัวนี้ผม ดูจากเหมือนกับ เขา อะไร เหมือนอะไรลังเลที่จะลากอะครับเราก็ ปล่อยไปก่อนก็ดูไว้แต่อย่าไปโฟกัสมากนะครับ มาดู TEAM เกี่ยวกับน้ำใช่ไหมฮะเนี่ย โอ้ my god เฮ้ย โอ้โห อ๋อมันมาตรงนี้ มันเอ้าไม่จบนาทีอ่ะผมพอดูมันเลยแล้วกัน ดูมันทางซ้ายก็ได้นะครับ อ้าวโอ้ยไม่นึกว่าเอาทำไฮ โอ้เข้ามานี่เขาลากสะบัดแล้วนะ04 92 ตังค์ดังนั้น ลากไป6 บาทกว่าโอ้ดีเว้ย ลงมาอย่างเงี้ยก็ทะลุตรงนี้มันก็บุญแล้วก็ดีแล้วนะแต่ทีนี้ ไฮเดิมมันอยู่ที่6 บาทนิดๆ6 บาท 64 ตังค์ตอนนี้ขาดอีกบาทกว่าๆนะครับ ถามว่าทรงเป็นยังไงโอ้ในมันก็ overbought แต่ใน week เนี่ย ลงมาย่อแล้วดีนะจริงๆไม่เหมือนกันนะครับ มันเนี่ยมันถึงแม้จะดูดีแต่มันก็ overbought เยอะไปหน่อยผมแต่มันขึ้นมาขนาดนี้นะ5 เท่านะครับ6 เท่า7 เท่าเนี่ย มันเนี่ยโอ้ถ้าใครดูมันนี่เห็นเลยนะครับว่ามันขึ้นมาเยอะมาก เราไม่ ถ้าอย่างนี้ ผมว่าถ้าไม่มีอะไรใหม่นะผมว่าไม่เอานะครับอย่างเงี้ยแต่ถึงขึ้นไปตรงนี้นะดู week นะครับคุณก็ต้องเกิดน่าจะเกิด divergence นะ ขึ้นไป high มันไม่น่ารอดนะครับแต่ก็บอกอะไรไม่ได้นะตอนนี้จริงๆอะความหมายคืออย่าให้หลุดตรงนี้นะ388ใน week นะครับหลุดทุกอย่างสร้างมาจบเลยนะครับ เนี่ยเอาแต่ถ้า day เนี่ยมันผมก็ยัง มีช่องว่างให้เล่นนิดนึงนะ แต่เสี่ยงนะครับเพราะมันถ้าเราติดตรงนั้นมันขึ้นมาเยอะ volume มันก็พอสมควรนะถามว่าน่าเล่นไหม ก็มันก็สวยอยู่นะผมว่ายังดีกว่า APP นะครับแต่ก็ มันเยอะไปหน่อยอ่ะคือ ถ้าได้เราก็ไม่อยากนะเพราะก็เคยทำไว้ตั้งติดดอยไว้บานเลย แล้ว volume profile เนี่ยทะลุไปก็ไม่ได้มีอะไรนัยสำคัญอะไรเลยนะครับ จริงๆถ้าถามตัวพวกนี้ชอบตัวไหน ผมชอบตัวแรกเลยนะ TPS เนี่ยเพราะมันทำออกทำไฮ จริงมันทำละทีหนึ่งนะ อย่างเงี้ยมันน่าสนใจตรงที่ว่า คือความหมายคือเอาทำไฮคือขึ้นตอนนี้มันไม่มีเพดานไม่มีหลังคาเนอะแต่ลงเนี่ยมันก็จะมี limit อยู่ตรงนี้ แนวต้านเขาก็อยู่296ถ้าขึ้นไปต่อนะ278อะไรอย่างเงี้ยมันคือเขาได้เปรียบไงนึกออกไหมครับ เถ้าแก่น้อยก็ เป็นหุ้นที่ อยู่ในตลาดตอนนั้นแต่ตอนนี้ไม่รู้นะครับว่าแต่มันไส้ยาวเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็โอเคนะเอาไว้ดูแล้วกันถ้ามันได้ราคาดีๆคุณก็อาจจะซื้อก็ได้นะครับ FVC อย่างเงี้ย อันนี้ไม่ time high นะแต่ก็จะมีเนี่ยที่บอกว่ามันจะมีช่องว่างของ volume profile เล่นอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับลองดูแล้วกัน GENCO ก็เฉยๆนะ โอเคโชคดีอันนี้หุ้นเอาไว้หาเล่นเพื่อกินส่วนต่างนะไม่ใช่คุณจะหาแล้วคุณจะไปถือแบบ2 ปีมันไม่ใช่นะครับพวกส่วนใหญ่พวกนี้มันเป็นหุ้นปั่นหุ้นโดนตรงนี้ ที่เจ้ามือเขาคุมได้หมดนะฮะก็เลยมาเรียกเราเรียกแขกเราก็เป็น แขกตามเขาละกันโอเคขอบคุณครับ